ขอเชิญชวนพ่อแม่พี่น้องมาเที่ยวจังหวัดนครพนมนะครับผมมีโคมไฟด้วยนะครับ เชิญเลยครับ ซุ้มประตูเฉลิมฉลองเมืองนครพนมนะครับผม นี่ครับ สวยงามมากครับท่านผู้ชม เชิญมาเที่ยวนะครับ บ่าวเดชนครพนมสวัสดีครับท่านผู้ชมครับผมวันนี้เราจะพามาเที่ยวนะครับผมพญาศรีสัตนคราชนะครับผมที่จังหวัดนครพนมครับผม นี่ครับผม ยินดีต้อนรับสู่นครพนมนะครับผม อ้าววันนี้จะพามาเที่ยวนะครับผมมันมีอุโมงค์ไฟด้วยนะครับ ตรงนั้นครับผม ช่วงนี้ฤดูหนาวนะครับผมน่ามาเที่ยวมากนะครับผม มาพักผ่อนหย่อนใจนะครับผมอุโมงค์ไฟก็มีนะครับผมมาไหว้สักการะพญาศรีสัตนคราชนะครับผมตรงนี้นะครับ เชิญชมได้เลยครับ
อ่อนซ้อนแท้เด พี่น้อง นครริมของอันพองพุทธ เมืองที่มีสามอย่างอันเป็นที่สุด โฮมอยู่มองเดียวกัน หนึ่งคือพระธาตุพนมอันเอกองค์ สองคือสะพานข้ามโขงที่สวยจับใจ สามคือทิวทัศน์ริมฝั่งโขง เบิ่งเขาคดโค้งแขวงคำมวลงามหลาย ภูเขาหินปูนทางฝั่งลาว
ตรงนี้นะครับผมเราเดินทางมาจาก สกลนครนะครับผมก็เข้ามาเส้นนี้ได้นะครับผม ประมาณ 80 กิโลเมตรนะครับผมทางนี้จะไปมุกดาหารนะครับผมเส้นทางนี้ครับ เรามาเชิญชมด้านในเลยครับผม มาเพื่อนๆ
รพนม
วันนี้นะครับที่นครพนมจะจัดซุ้มอุโมงค์ไฟนะครับผม ถ่ายรูปสวยมากเลยครับ อาหารว่างก็มีนะครับ <laughs> ขออนุญาต
แผ่นดินที่มีหลายชนเผ่า รวมกันเข้าเป็นไทยนคร แหล่งธรรมะธรรมชาติน่าสะออน เป็นกลุ่มเป็นก้อนย้อนวิวัฒนธรรม
ห้าม ไหว้ พญาศรีสัตนคราช ใส่แมสด้วยไหมเนี่ย ไม่มีคน ไม่มีคนใส่
แปดชนเผ่าเฮือนเย้าในถิ่นเวียดนามและจีนรวมแปดเมืองลาว
ถ้าเราไม่มีคน ถ้ามีคนเราต้องใส่แมสมา
แต่ละชนเผ่ามีฉายาให้จำ
หรือเดินได้ไหม อ๋อหยอดตู้นะครับตามศรัทธาได้นะครับผม
หน้างดงดงามในความเป็นกันเอ
มีแบงค์ย่อยเลย
ง เผ่าผู้ไทยละ
อ้าวขอเชิญด้านในครับผมเราจะมาไหว้สักการะนะครับผมพญาศรีสัตนคราชนะครับผม
ใจเก่ง
พระศรีสุโธนะครับ
มวนบ่เศร้าคือเผ่าอีสานคืนเคลง ไทยแสกใจนักเลงเพิ่นเต้นสากคักหลายเผ่าไทยโซละจริงใจอบอุ่นไทยกะเลิงใจบุญวิถีชีวิตเรียบง่ายเผ่าไทยข่าเพิ่นแข็งขันจริงใจ
นะ
หน้าท่อนเหล็กกล้านั้นไงคือไทยควรอารมณ์ดี
ขอพรนะครับผม ขอโชคขอลาภได้นะครับ
แปดชนเผ่ากับสองชนชาติสัตนาคราชเพิ่นเบิ่งแยงวิธี
มาจุดธูปจุดเทียนก่อนนะครับ
นครพนมจึงสุขที่สุดอีหล
เตรียมไหว้สักการะนะครับผมบูชานะครับ
ี มาแผ่นดินนี้จึงมีแต่แนวหน้าสะออน
บูชา พระศรีสัตนคราชนะครับ
อ่อนสอนเด
ที่จังหวัดนครพนมนะครับ
้
ติดน้ำโขงสวยงามมากฝั่งโน้นเป็นฝั่งลาวนะครับ เมืองท่าแขกแขวงคำม่วน
โอ้ โอ้โอ้ โอ้ โอ้ โอ้ละนอ
จุดธูปนะครับทางสถานที่ได้เตรียมได้จัดไว้
บ้านเมืองกระเบิกบานด้วยธรรมผู้คนก็งามด้วยน้ำจิตน้ำใจ
นะครับ แล้วก็มาไหว้
พ่อเมืองเพิ่นเผาเรื่นรมองค์พระธาตุพนมกลางร่มบุญให้บ่ได้มาอยู่กะแค่มายามกะได้มาพ่อยามใดสิเผลอใจสะอ
ไปขึ้นไป จะมีคาถาบูชาพระศรีสัตนคราชนะครับผม ตั้งนะโมสามจบนะครับ กายเยนะวาจา เจตสาวาอิมังศีลสัตนครัง วาจา อามิทามิสังฆา สาสุขีปันตุ ขอความสุข สวัสดีจงมีแก่ข้าพเจ้า ในกาลทุกเมื่อด้วยเถิดสาธุ นี่นะครับ เราก็ได้จุดธูปบูชานะครับผมพระศรีสัตนคราชเรียบร้อยแล้วนะครับผม เราจะไปดูซุ้มไฟถัดไปนะครับ รอติดตามชมเลยครับ ตอนนี้เราก็ได้มาถึงนะครับ ผมอุโมงค์ไฟที่ยาวที่สุดในจังหวัดนครพนมนะครับผม ตามมาเลยครับผม อุโมงค์ไฟที่ก็ยาวไปนะครับผม
อ่อนซอนอ่อนซอนอ่อนซอนนครพนม อ่อนซอนอ่อนซอนอ่อนซอนนครพนม
ขอเชิญชวนพ่อแม่พี่น้องมาเที่ยวจังหวัดนครพนมนะครับผมมีโคมไฟด้วยนะครับ เชิญเลยครับ ซุ้มประตูเฉลิมฉลองเมืองนครพนมนะครับผม สวยงามมากครับท่านผู้ชม เชิญมาเที่ยวนะครับ มาถ่ายรูปกันได้นะครับ สวยงามมากเลย หนุ่มๆสาวๆคนไหนอยากมาถ่ายรูปนะครับผมภาพที่สวยนะครับ เพราะว่า มีแสงนะครับผมแสงนีออนนะครับผม แสงสีขาวทำให้หน้าเราสว่างได้นะครับ ขอเชิญเพื่อนๆพี่ๆน้องๆนะครับ มาถ่ายรูปได้นะครับ ผ่านไปผ่านมานะครับ มาเลยครับ สวยงามมากเลย นี่ครับ ความยาวก็จะน่าจะประมาณ 800 เมตรนะครับผม เดี๋ยวจะเช็คอีกรอบหนึ่งนะครับ นี่ครับ
ที่ชมคลิปนะครับบ่าวเดชนครพนมสวัสดีครับ